ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกๆท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพร พารวยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดปู่หล่มชัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงจังหวะที่รอปู่หล่มชัยมาเนาะค่ะแอดก็สิพาพี่น้องปองไปขึ้นไปขอพรขอโชคขอหมานกับปู่ใหญ่เฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะซึ่ง10บ้านซาหาบ้านลือผู้ใดมาขอก็ประสบความสำเร็จเนาะค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้แอดก็สิพาขึ้นไปขอพร นำปู่ใหญ่ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องปองไปเนาะค่ะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะแอดก็ขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์เด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาเนาะค่ะมาเห็นมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องค่ะวันนี้แอดก็สิพาขึ้นไปขอพร ขอโชคขอหมานนำปู่ใหญ่พร้อมๆกันเลยค่ะ โอ้นกมากินข้าวปู่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อ ลูกพ่อมาเลย โชคพารวย ยูทูบ มาขอโชคขอมานแบ่งปันให้ FC มาขอโชคขอมานเนาะพี่น้องเนาะค่ะแบ่งปันให้ FC เด้อปู่ใหญ่เด้อให้ถือหวยรวยเงินทองปู่ ให้ถือหวย3ตัวตรงๆขอโชคขอมานให้ออกมาในธูปเสี่ยงทาย ปู่พญานาคนี่เด้อ ขอโชคขอมานฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC เด้อปู่เด้อ ช่วงนี้ลูกเต้า ลูกหลาน บ่ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลลำบากหาเงินยากปู่เอ้ยก็อาศัยโชค อาศัยโชคอาศัยหมานนี่ล่ะปู่3ตัวตรงๆ2ตัวตรงๆเด้อปู่เด้อจังใดก็ได้ ให้ เขียนงามๆให้ลูกให้หลานออกมาในธูปนี่พญานาคนี่เด้อปู่เด้อ โทษ มันเสียบใส่ มันจะเสียบใส่บ่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
ออกมา
สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สาธุ ปู่ใหญ่มื้อนี้ ลูกช้างช่องคนมีโชคนะครับ กะมากราบขอพร ขอโชคขอหมานนะครับ จากปู่นะครับ กะพาพ่อแม่พี่น้อง FC มากราบขอพร กะขอบุญบารมีปู่ใหญ่นะครับ ช่วยอำนวยอวยชัยอวยพร ให้กับลูกช้างนะครับ ทางช่องคนมีโชค และพ่อแม่พี่น้อง FC ที่รับชมรับฟังนำกัน ให้มีโชค มีลาภ มีชัย สาธุ
4 นาที 3 นาที อีก 3 นาที ต้นของคน ศูนย์อะไร 0 เลข 8 ก็ 08 เปลี่ยนเป็นสีเหลืองอร่ามงามตาเรา ค่ะ ตัวเทิงบ่ชัดเจน น่าจะเป็น 0 0 0 0 8 8 8 แม่ครู08 08ครูมาขอนำตะเกาแม่ครูตัวหัวเกี่ยวตาทิพย์
อืม หรือว่า
บู๊8ก็ตัวงามแต่ว่าแต่ตัวเทิงบ่ชัดเนาะ ตัวเทิงคือสิเป็นกลมซื่อๆแม่ครู แต่ว่านกพิราบมันขึ้นมาหลาย
เออ เอาไว้มาใส่เนาะ ขนาดปีมันยังเข้ามาได้เลย
แสดงว่าตัวเทิงนี่โมฆะเนาะ ตัวเทิงโมฆะหรือสิเอาเป็นศูนย์
ส่งคือเป็นทั้งเลขศูนย์พุ่นเด้
เนาะศูนย์เนาะ
ครับ
08มาแล้ว แล้วอีกตัวหนึ่งพี่น้องค่ะ เราก็มาค่อยลุ้นไปพร้อมๆกัน แม่ครูเห็นตัวเลขบ่ค่ะ เขียนงามๆโลดเด้อปู่เด้อ ถ้าสินับเอาตัวข้างเทิงนำก็สิเป็น08ล่ะค่ะพี่น้อง วันนี้เหลืออีกตัวสุดท้าย
เอากำลังสิออก
วะ <laughs> แสดง
เห็นอยู่เขาเห็น0เห็น8เห็น2
ค่ะเอาคันตัวสุดท้ายนี่ออกมาคือแม่ครูก็สินั่นล่ะนี่ แม่ครูปู่ดำเห็น0
เห็น0เห็น8เห็น2
เห็น0เห็น8เห็น2แม่ครูปู่ดำ
แล้วก็เห็น56 56อยู่สบาย อยู่ผ้าห่มเพิ่น
อืม
082
อืม
ไม่อุ่นที่สุด
อืม
เห็นบ่ เห็น56บ่ ระเบียง56เลย
อืม
56คือเจ็ด
บอกเด้อว่าเป็นเลขเจ็ดนี่แม่ครูเนาะ
แล้วคือเห็น 080
ที่ว่า อืม
แม่น เอ้าอีหลีเด้ ชัดอยู่เด้
มาสิได้จังได๋ เลือกกดบ่ได้เด้
อืม อืม
อันนี้แล้วแล้วเนาะ
อืม
กดแต่มาสองพันแล้ว
อันนี้เป็นหยัง
3 ตัว มันหอดที่สิแล้วแล้วที่แล้ว
เจ็ด
เจ็ดอีหลี
อืม
อ้าวสาธุ คันมันเจ็ดอีหลีก็สิตรงกันกับอายุปู่ที่หายตัวได้
แม่นบ่
แม่น ค่ะถ้าตรง ถ้าเป็น87นี่สิตรงกันกับปู่ พันปู่พลพันที่หายตัวได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
อืม
ค่ะตรงเป๊ะเลยค่ะพี่น้อง8778ค่ะ
มันกับปู่ที่เฮากับอาจารย์แจ็คอยู่ปู่ลือนั่น
บ่โอ้แสดงว่าตัวนี้ก็เป็นตัวอันตรายพี่น้องค่ะแสดง โอ้เจ็ดอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ สาธุเด้อปู่เด้อ โปรดภายลูกหลานทางช่องบ่ว่าสิเป็น ทางทีมงาน ทุกช่องที่มาถ่ายทำมื้อนี้เด้อปู่เด้อให้มีโชคมีหมานรวมไปถึง FC ก็ขอให้คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จค่ะปู่ ให้ออกมา3ตัวตรงๆแล้วเด้อปู่เด้อ087780เด้อค่ะ
แต่บน
จังใดก็ขอให้ลูกให้หลานหรือว่าทางช่องต่างๆ FC ทุกท่านที่ได้มาเบิ่งมาชมคลิปนี้ก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเด้อปู่เด้อสาธุ
สาธุ ชัดเลย87ชัดๆเลย
นี่คือรถนี่คือ ที่ว่ารถได้ เครื่อง
ค่ะแคปหน้าจอไว้พิจารณาด้วยค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะเลขธูปเสี่ยงทายนะคะขอโชคขอหมานน้ำปู่ใหญ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะได้087780ค่ะพี่น้อง แม่คู่ปูดำเห็นเนาะค่ะพี่น้องค่ะแม่คู่ปูดำเห็นอยู่เรื่ององค์พระเนาะค่ะองค์ปู่ใหญ่เนาะค่ะ082แล้วก็56ค่ะพี่น้องค่ะ มักกะจัดคัดกะพานค่ะผิดทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเท่านั้นเนาะค่ะ ค่ะจังใดก็ไปพิจารณานะคะพี่น้องเด้อแคปหน้าจอค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกท่านเนาะค่ะ ให้มีแต่คำว่าเฮ่งเฮ่งรวยรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการค่ะ คลิปนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีค่ะ